สวัสดีครับผม Offcollector นะฮะวันนี้เดี๋ยวรับซื้อกันมา ก็ช่วงนี้อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นิดๆหน่อยๆแต่ว่าเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะว่าได้อะไรมาบ้างผมบอกเลยนะผมซื้อทั้งตัวหลักตัวแรงนะฮะตอนนี้ผมกำลังตามหานะครับ เนวน่าพวกงาน official นะครับพวก Incesticide เด็กว่ายน้ำพวกเอ่อลายหุ่นไม้อะนะที่เขาเล่นเรียกกันนะครับพวกนั้นอ่ะ
อืม
In Utero เงี้ย
อ๋อ
ส่งมาขายได้นะครับผมรับซื้ออยู่ตอนนี้เห็นราคาลงแล้วก็โอปิ้นนะครับพวกของแท้นะครับ official ต่างๆส่งมาได้เดี๋ยวเรามาดูนะอันนี้มีแบบยิบย่อยแล้วมีอะไรบ้างนะครับส่งมาได้นะครับหรือว่าใครอยากปรึกษาเรื่องอะไรส่งมาหา inbox ได้เลยนะครับ มาดูกันนะฮะ <coughs> อันนี้เป็น วูดูเล้านะฮะวูดูเล้านะ
เออ
ตัวเดิมฮะอันนี้อันนี้น่าลูกค้าจะขอคืน
อืม
เพราะอะไรไหม
เพราะว่า
รีบจอง ไม่ได้ดูตำหนิ
อ๋อ อ๋อ
รีบจอง
กลัวไปกลัวไป
นะแต่รู้แล้วแหละครับตอนซื้อไปดูทรงก็ต้องคืนแน่นอนนะเพราะว่าจะมีปัญหาแบบถ่ายรูปให้ดูหน่อยครับอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
อืม
ขายไลฟ์สดอย่างเงี้ยแหละ เวลาเขาไลฟ์สดผมขายถูกไงคนรีบจองแต่ไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาขายใหม่ได้ นี่ก็ส่งมาแล้วนี่นะมีมีโน้ตมาให้นะวิธีการก็คือส่งของมาให้ผมก่อนเนาะพอของผ่านปุ๊บผมจะโอนตังค์ให้นะครับนะอย่างนี้ส่งโน้ตมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ โอเคใหม่เลยเป็นมูดูเล้าใหม่นะดำดำมากดำมาก
อืม ดำปี
ดำมากมูดูเล้า แต่ก่อนขายตัวละอะไรสี่ห้าพันออกอย่างไวอ่ะ
เออ
อันนี้เริ่มจะ drop ลงมาแล้วนะช่วงนี้ราคา โอ้ตัวนี้ผมชอบที่สุดเลยวันนี้แล้วก่อนแล้วเขาตัดสินว่าชอบตัวไหนแล้วก่อนตัวนี้ผมชอบเพราะผมเก็บ อันนี้วงลายให้ไทย
อะไรอะ วงอะไรวะ
รู้ไหม
ไม่รู้ไม่รู้
เลทอนไง
อ๋อ มันทำลายกุหลาบด้วยเหรอเรนทอต
ทำสิ เลทอนนะฮะ แล้วเป็นบ้านใจอันนะครับนี่
อืม
เขาเขียนโน้ตมาให้เรียบร้อยเดี๋ยวต่อไปของผมก็จะไปโอนตังค์ให้เห็นไหมภาพชัดไหมลูก
อืมชัดชัด
นะครับตัวนี้ก็เป็นงาน เก้าสิบ ใครมีแบบนี้ Red Hot Official Giant อย่างเงี้ยนะครับพวกงาน Official ที่เป็น Giant พวก Red Hot พวก Nirvana พวกวงหลักๆเนี่ยนะครับต้องส่งมานะครับผมรับซื้ออยู่นะครับ ซื้อเรื่อยๆนะครับเก็บไว้ในอนาคตมันหาไม่ได้แล้วนะฮะผมพูดเลย อันนี้ก็เขียนโน้ตมาแล้วนะฮะโอเค อันนี้จะเป็นอ่ะเอ้ามันมีอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะเนี่ย
อ้าวดูแล้ว
กูดูเล้าเหมือนกันใช่ไหมก็จะเป็นบล็อกคัมพวกบล็อกคัมพวกใจแอนนี้ส่งมา fade เก่าได้ครับอย่างนี้ fade นะอย่างนี้ถือว่า fade แล้ว
อืม
แล้วก็เก่าพอสมควรเลยแต่ว่าสวยเว้ย
เออสวยสวย
สวยนะ fade แต่ว่าสวยนะฮะดูแล้วเดี๋ยวลงขายวันนี้เลยนะ ดูแล้ว ของ Rolling Stone อ่าแล้วก็จะเป็นวง Queen
เฮ้ย ควีน
วง Queen แต่ว่าอันนี้เป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็น เป็นอะไรล่ะ เป็นลายเล็กลายเล็กมันจะมีสองลายนะเป็นลายใหญ่กับลายเล็กตัวนี้เป็นแปดศูนย์นะ Queen ป้ายโอ้โหเนื้อผ้าดีมากครับ เป็นเสื้อทัวร์ของวงควีนนะ
อืม
นี่ ด้านหลังเป็นทัวร์ยุโรปเห็นไหมมีอะไร
ไอ ใช่มันที่มาชอบมาตอนเด็กน้อยหลับไหมควีน
หนึ่งเก้าแปดห้า
เฟดดี้อ่ะ
อันนั้น คนละเฟดดี้ละ
<laughs> เอาคนละเฟดดี้นะ
อันนี้เล่นมุกใช่ไหมเล่นมุกมันก็ยิ้มให้กูหน่อยได้ไหม
<laughs>
อันนั้นเฟดดี้คุกเกอร์แล้วนี่เฟดดี้เมโคลี่นะ
อืม
นี่อ๋ออันนี้ของพี่แจ๊ด
อ๋อส่งมาเปลี่ยนตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่กูซื้อหรืออะไรวะเนี่ย
อ้าว
ฟูอโรนช็อปลาดปลาเค้าเสาวรีเอ้า อ๋อ อันนี้ของพี่แจ๊ด
อืม
แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดซื้อตัวนี้ไปแต่เขาเปลี่ยน พี่แจ๊ด พูดดิกบาบิยองกุ๊กกุ๊ก
อืม
จะเปลี่ยนตัวนะเขาซื้อซื้อผมเยอะมากอ่ะ ก็ให้เปลี่ยนได้มาเดี๋ยวไปดูในรังนี้กันนะฮะ เดี๋ยวผมมาดูก่อนนะว่านี่จะเป็นอะไรนะผมก็จำไม่ได้นะบอกตรงว่าซื้อของทุกวันนะซื้อทั้งในไทยญี่ปุ่นนะครับอเมริกาซื้อหมดเลยดังนั้นผมจะไม่รู้เลยว่าอะไรส่งมานะครับดังนั้นคนจะถามว่าทำไมต้องให้พี่ออฟต้องต้องให้ส่งของก่อนเพราะว่าผมไม่สามารถจำได้นะบางทีผมจ่ายตังค์ไปแล้วไม่ส่งของผมก็ไม่รู้นะฮะ
อืม
ผมไม่รู้นะจริงๆผมเลยต้องโอนตังค์ตอนที่ของถึงนะฮะ มันเป็นกติกาว่าผมจะไม่โดนโกงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมเลยทำแบบนี้นะฮะดังนั้น ไม่มีเจตนาดูหมิ่นหรือว่าเหยียดหยามใครว่าจะเป็นคนโกงนะบางคนบอกว่าผมมีเครดิตนะผมเข้าใจว่ามีเครดิตนะแต่ว่า คือผมก็เป็นระบบการทำงานของผมแบบเนี้ยก็คือ โอ้โห
อะไรอะตัวนี้ ควีนเหรอ
This is the real life ใส่กล่องมาตั้งใหญ่เสื้อตัวเดียว
เออ เสื้อตัวเดียว
แต่ว่าเสื้อมันมูลค่าสูง
อืม
เสื้อนี่คือวงอะไร
ควีน แต่เป็น โอ วี พี ใช่ไหม
ใช่ครับ
เย้เก้
สวยไหม
สวยสวยสวยตัวนี้สวยเฮ้ย
หายากนะ
เพิ่งเคย เห็น
This is the real life
อืม
โอ้แม่งแต่ก่อน มีเยอะแต่ก่อนมีสองสามตัวเดี๋ยวนี้ไม่เห็นมาปีสองปีเต็มแล้วที่ไม่ได้มานะฮะอันนี้ก็
อืม อือหือ
มีคนมาเสนอขายให้ก็ขอบคุณมากเลยนะ
สวยว่ะ
ถ้าใครมีแบบนี้ก็เสนอขายผมได้อีกนะนี่ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะส่งของมาขายนะฮะ ทักเข้ามาทาง inbox ทางเพจได้โดยตรงเลยนะครับแล้วก็ส่งรูปมาหรือว่าคุณจะใช้โพสต์นี้โพสต์ข้างล่างไว้เลยก็ได้แต่อยากจะขออย่างหนึ่งนะช่วยไลค์นะครับช่วยแชร์กดติดตามเพจด้วยนะครับแล้วตอนนี้ผมมี ไอ จี สอง เป็น Offcollector สอง นะครับแล้วก็เพจสองด้วยจะมีของเกรดพรีเมียมลงไว้ในนั้นนะครับเกรดพรีเมียมเป็นยังไงไปดูกันได้นะครับ Offcollector หนึ่ง และ Offcollector สอง นะครับต่อไปจะเป็นทางเว็บไซต์นะครับก็ส่งรูปมาขายกันได้ผมรับซื้อเรื่อยๆนะครับยังรับซื้ออยู่เรื่อยๆนะส่งมานะครับถ้าใครที่ร้อนเงินนะครับอยากจะขายเสื้อส่งเข้ามาถ้าใครไม่อยากขายเสื้อเราก็มีบริการรับจำนำและให้ราคาที่สูงนะครับแล้วก็ดอกดอกที่ถูกนะคุยกันง่ายๆนะพี่น้องนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่นะผม Offcollector ขออนุญาตไปก่อนเดี๋ยวเจอกันส่งรูปกันเข้ามาเยอะนะครับหรือข้างล่างโพสต์นี้เลยก็ได้นะสวัสดีครับ